หวั่นไหวเพราะไม่รู้
ธรรมะที่เป็นกุศลนั้นอย่างหนึ่ง ธรรมะที่เป็นอกุศลก็ตรงกันข้ามกับกุศล นี่คือความเข้าใจ ไม่ต้องคิดถึงชื่อนะคะ แต่เข้าใจความจริงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ ชีวิตทุกขณะมีสิ่งที่มีจริง ซึ่งเห็นแล้วก็คิด แล้วก็มีสภาพธรรมะทั้งเดี๋ยวก็ชอบ เดี๋ยวก็ชัง เดี๋ยวก็เมตตา เดี๋ยวก็มีความเพียร เดี๋ยวก็ท้อถอย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นในบรรดาสิ่งที่มีจริงนะคะ ก็มีสภาพธรรมะซึ่งเป็นอกุศลกับกุศลก่อน ถ้าเป็นฝ่ายกุศลเนี่ย มีอโลภะ มีสิ่งที่น่าพอใจนะคะ ปรากฏไม่หวั่นไหวไปที่พอใจเพลิดเพลินอยากได้ ขณะนั้นไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่ถ้าเป็นอกุศลนะคะ ไม่ว่าอะไรปรากฏ เพราะไม่รู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏเล็กน้อยแสนสั้นชั่วคราวแล้วดับไป เมื่อไม่รู้ความเป็นจริงอย่างนี้นะคะ ก็หวั่นไหวไปเพราะการสะสมที่มีอยู่ในจิต ไม่ว่าอะไรจะปรากฏไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้นถูกต้องไหมคะ ขณะไม่รู้เนี่ยจะสงบไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าไม่ต้องรู้อะไรเลยทั้งสิ้นให้จิตนิ่งขณะนั้นเป็นกุศล เข้าใจว่านั่นคือไม่หวั่นไหว แต่พระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงว่าขณะใดที่ไม่ใช่กุศล ขณะนั้นเป็นอกุศล ถ้าไม่กล่าวถึงวิบากซึ่งเป็นผลของกุศลและอกุศล และไม่กล่าวถึงจิตเจตสิกที่เพียงเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ แต่ไม่ใช่ผลของกรรมหนึ่งกรรมใด และก็ไม่ใช่กุศลและอกุศลด้วย นี่คือชีวิตจริงๆที่จะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอได้ยินแล้วคิดเอง ผิดแน่นอนค่ะ เป็นใครสามารถจะคิดและเข้าใจว่าคิดได้ด้วย แต่ตามความจริงนะคะ พอรู้คุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าตรัสคำใด เข้าใจให้ถูกต้องตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้อย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดยิ่ง เช่นหวั่นไหว ขณะใดก็ตามนะคะที่หวั่นไหวต้องเพราะไม่รู้ความจริง เวลาไม่รู้ความจริงแล้วก็มีความพอใจบ้างเป็นความติดข้องหรือความขุ่นเคืองบ้างซึ่งตรงกันข้ามกับทางฝ่ายกุศลนะคะเพราะเหตุว่าสะสมมาที่จะมีสภาพธรรมะที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิตเพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะที่แม้มีสิ่งที่ปรากฏทางตาที่ใครๆก็ติดข้องแต่คนที่สะสมมาเกิดกุศลได้ไม่ติดข้องได้ขณะนั้นก็ไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นแม้เป็นคำเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเข้าใจธรรมะในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นไม่พูดถึงใครทั้งสิ้นศึกษาธรรมะ ธรรมะจริงๆค่ะทั้งหมดตรงตามความเป็นจริงขณะนั้นนะคะสภาพธรรมะนั้นเกิดแล้วดับแล้วไม่มีทางที่จะรู้ความจริงได้แต่เดี๋ยวนี้เองทั้งๆที่สภาพธรรมะกำลังปรากฏเกิดแล้วดับแล้วเร็วมากฟังเข้าใจนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ว่าขณะไหนหวั่นไหวและขณะไหนไม่หวั่นไหวแต่เมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะว่าความหวั่นไหวเพราะไม่รู้ แต่เท่าที่จะปรากฏในชีวิตประจำวันเนี่ยใครไปรู้ถึงสภาพไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏบ้าง จะรู้ก็ต่อเมื่อหวั่นไหวไปแล้วด้วยโลภะหวั่นไหวไปแล้วด้วยมานะหรือว่าหวั่นไหวไปแล้วด้วยทิฏฐิเพราะฉะนั้นที่พระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะโดยกว้างและก็โดยเจาะจงก็ต้องรู้ด้วยว่าขณะไหนมุ่งกล่าวเฉพาะตรงนั้นเพราะอะไร หรือเพื่ออะไรแต่ว่าความเข้าใจต้องสอดคล้องกันทั้งหมดค่ะ